สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชันชัย
สวัสดีปุ๊กลุ๊กนะครับครับผม ครับผมอ่าวันนี้ก็มีโอกาสได้มาติดมุ้งลวดนะครับ มุ้งพับเก็บได้มุ้งจีบ
ค่ะ
บ้านดาราดัง ใช้ดู ใช้ดูก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะลองใช้ดูแล้ว
เป็นไงบ้างครับทีนี้
ใช้ดีมากเลยค่ะ
แล้วฮะนะครับนี่ครับมุ้งพับเก็บได้นะครับนะครับพับมาก็จะหายไปอย่างนี้เลยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับผมเนี่ยหายไปเนี่ยเนี่ยก็จะโล่งเลย ดูครับนี่บ้านนะครับไม่ใช่วัง
<laughs>
<laughs> นะครับนี่นะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ชอบค่ะเพราะจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่ไม่ชอบให้บ้านมีมุ้งลวดเนอะเพราะว่าเหมือนเราแต่งบ้านมาสวยๆเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามุ้งลวดสมัยก่อนที่มันแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ
นะฮะ อืม อ๋อ
ทัศนวิสัยของบ้านมันดูไม่ดีอ่ะคือ
ครับ
แล้วบางทีหนูรู้สึกว่าเวลาที่สมมติเราไม่ใช้งานอ่ะเราจะไปเปิดมันก็ไม่ได้ก็ต้องปิดตลอดเวลาถ้าสมมติเป็นบานหน้าต่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามุ้งลวดแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าที่
อ่าอ่า
มันไม่บังทัศนวิสัยของบ้านเลยแล้วก็ถึงเวลาพอเปิดไปมันคือมันเก็บแบบมันเก็บเข้าไปเลยอ่ะมันเสมือนว่า
อืม อ๋อ
มันไม่มีเลยอ่ะ
มันไม่ต้องสวิงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อติดนี่แน่เลยใช่ไหมฮะถ้าบานแบบเดิมๆครับ
ใช่ ใช่ค่ะถึงเวลามันใช้งานไม่ได้แล้วก็ อย่างถ้าสมมติว่าเป็น คือถ้าเกิดเราจะเคยเห็นสมัยก่อนก็คือประตูบานเลื่อนใช่ไหมคะที่ต้องทำเป็นเหล็กดัดเนาะแล้วก็ถึงจะมีมุ้งลวดอย่างเงี้ยแล้วหนูว่ามัน
ครับ ใช่ อ๋อ
มันไม่สวยกับบ้านอะอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันได้ความรู้สึกเหมือนเราเวลาเราอยากได้รับลมเต็มที่เราก็เปิดแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องต้องยอมรับว่าประเทศไทยคือฝุ่นค่อนข้างเยอะบางทีเราก็ไม่สามารถเปิดได้ตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆที่แบบว่าเฮ้ยเวลารับลมก็ได้แต่ก็คือกันกันเรื่องฝุ่นได้ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกชอบมากๆแล้วก็พี่ๆทีมงานบริการดีมากคือตอนแรกอะหนูทำไปก่อนรอบนึงแล้วปรากฏว่าหนูต่อเติมบ้านเพิ่มก็แบบว่าเออมาติดเพิ่มให้ได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็รีบมาคือประมาณสองสามครั้งแล้วที่แบบมาให้อะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าถ้าใครที่แบบได้ลองใช้บริการของพี่ชันชัยจะแบบประทับใจเพราะว่าทีมงานน่ารักแล้วก็แบบเหมือนเหมือนไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยหลังการขายคืออะไรยังไงคือมาให้ลูกค้าตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ตอบโจทย์เลย ครับ ครับ ครับผม ก็ขอบคุณนะครับรีวิวดีๆจากปุ๊กลุ๊คนะครับนะครับผมก็ ท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับมุ้งจีบร้อยล้านนะครับเป็น อ่าเป็นมุ้งลวดแบบนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับก็คือ
ค่ะ
ง่ายๆผมก็ไปเดิน งานบ้านและสวนของญี่ปุ่นนะครับประมาณนั้นแหละก็ได้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาพัฒนาใช้ที่ประเทศไทยเพราะว่าผมก็มองดูว่าเออมุ้งลวดบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันก็เป็นรุ่นเก่าๆเนาะถามว่าดีไหมก็กันยุงได้นะนะครับแต่ว่า
ค่ะ
รุ่นแบบนี้เฮ้ยดีอยู่เฮ้ยอย่างเงี้ยคือ